โอเคคลิปนี้อาจจะมีการน่าจะมีการมีสิทธิ์ที่อาจจะจบด่านนี้นะครับมีสิทธิ์นะมีสิทธิ์ ไปไปไปสหาย ต้นต่อไฟ โอ้ยไอ้พวกหัวคู ไอ้พวกหัวคูมันจะมากันทำไมวะ กัปตันเออ ไอ้ไม่กัปตันแข็งแล้ว ไม่ อุ้ยเดี๋ยวนะมันเจาะโล่กัปตันไม่เข้าอ่ะ มันเจาะกัปตันไม่เข้า ดีแฮะ มันเจาะกัปตันไม่เข้า แต่ต้นเขามุยหายอะสิ เอาจริงก็อยากได้มันเหมือนกันแหละมันถึกมากอะตัวเนี้ย แต่ว่า ไม่มีด่านอีเวนต์ครับไอ้น้องไม่มีด่านอีเวนต์ ไม่มีด่านอีเวนต์เลย
อร่อยไหมคะ อ้าวหนีแม่อย่างเงี้ย
ไปต่อ
ข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อเย็น ไม่ได้กินกัน
เอา ต่อทุกคนต่อต่อด่านนี้ผลิตเออผลิตอะไรใครอะไรผลิตอะไร ผลิตเงินให้ครบ สองพันห้า รีบไปไหนพี่ ผมไม่รีบ The Pier ผมเอาตัวไฟมาแค่ งานงอกงานงอก ปึ๊บ อ่ะ วางไว้ละ ตัวผลิตความร้อน อุกกาบาต ไปเลย อุกกาบาต ฆ่าให้ตาย ตีอะไรของเองเนี่ย จากความรู้สึก ตีให้โดน โอ้ยเนาะ เอาตัวเองจะตายแล้ว ตัวเองจะตายแล้ว ผลิตเงินเยอะๆหน่อย เอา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  รั่ว งานนี้รั่ว งานนี้มีรั่วครับ ไอ้น้อง งานนี้มีรั่ว ไอ้ลีลาอย่างวะ ไม่สนมึงเลย ไหนอยู่ อยู่นี่ ออกมา ไอ้ลีลาจังวะ เรียบร้อย หยุดแช่ไอ้พวกนี้สักที จะครบไหมครับ ผลิตเงินจะครบไหม ผลิตเงินจะครบไหมครับ วันนี้ ผลิตเงินจะครบไหมเนี่ย ขอให้ครบเถอะ ครบเร็วๆ yes ครบแล้ว โอเค ไอ้พวกทานตะวัน พวกเองไม่จำเป็นแล้ว เผาทิ้ง ต้นนี้ โอ้โห จำมันจะมีอยู่คลิปคลิปหนึ่งเว้ย ผมโคตรภูมิใจในตัวมันเลย แต่ทำไมคลิปนี้มันดูง่อยๆแปลกๆวะ จากความรู้สึกผมมันดูง่อยๆแปลกๆวะ ไม่ได้คิดไปเองนะ ทีก็ได้มาละ ด่านต่อไป อะไรวะเนี่ย มันจะมาคุยกันเพื่ออะไรวะ อะอย่าบอกนะว่า เอ้ย เฮลิคอปเฮลิเฮลิคอปเตอร์ ลองดูดิ เป็นไงวะ เฮลิคอปเตอร์วะ เอ่อ วางไว้ตรงนี้กัน โอ้ย เป็นตัวที่จะไม่กัน พวก รู้สึกจะไม่ทน มันจะไม่ใช่ตัวไฟว่ะ แต่มีตัวกินปากอยู่ แล้วก็ให้แต่ตัวกินปากมาเลย เฮลิคอปเฮลิเฮลิคอปเตอร์ อย่าบอกนะว่าเราต้องอยู่รอดด้วยไอ้พวกนี้อ่ะ อันติดิ โอ้ เรียบร้อย โอ้ โดนแช่แข็งหมดเลย เอามา โอเค มาละกอไฟเราออกมาละมาละกงมาละเกอมาละเกออะไรก็ไม่รู้ ออกไปไปไป ออกไปออกไปออกไป โอ้ยมันแช่อะไรนักหนาวะเนี่ย ยิงไปดิ โอ้เหรียญทอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย หยุด ไม่โดนเลย ยิง หัวให้อะไรมาเพียบเลยวะเนี่ย เอาเถอะ ไม่ตายสักที จิ้ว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  เรียบร้อย นี่ด่านยี่สิบห้าผมจำเท่าที่ผมจำได้น่าจะได้ไอ้ตัวไอ้พวกแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยประมาณ ด่านที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะ เออ ด่านนี้มีเห็ด เห็ด เอ่อ เห็ดสีเหลืองว่ะ สี่ธง ฮะ เอาจริงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน มัน มันเอาจริงเหรอ อันนี้เล่นจริงใช่ไหม สี่ธงฮะ What the fuck ไม่เป็นไร สี่ธงเราเคยผ่านมาก่อนแล้วเว้ย เชื่อผม ผมชำนาญ โอเค มันมากันเป็นฝูง เออ มันมากันเป็นฝูงแล้วตอนนี้ โอเค เรียบร้อย แถวหน้าเราจะเอาเป็นพวกมะละกอ โอเคไม่น่าพูดเยอะเลยมันมาแล้ว โอ้ยก็โดนแช่แข็งไปต่อแล้วกัน ไอ โอเคผมวางแผนผิดพลาด อ๋อผมรู้แล้ว คือคุณไม่จำเป็นต้องเอามะละกอไฟมาเว้ยคือเพราะอะไรรู้ปะ คูดาวอย่างนานอะ โอ้โห คืออะไรวะคูดาวนานจัดเลย เดี๋ยวเล่นด่านนี้แล้วก็ไปอีกด่านหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้เอ่อ เรียกอะไรวะเล่นได้ได้เจ้าตัวเฮลิคอปเตอร์มาละ เฮ้ยเราเล่นอีกแค่สามถ้าเกิดเราได้เฮลิคอปเตอร์แล้วเราเล่นอีกแค่สามด่าน เราก็จะได้ ตัว เราก็จะเจอกับบอสภายในอีกสามด่าน เฮดอลิซาบิ ใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่เฮดอลิซาบิมั้ง มัน มันก็ดีนะ ในตอนหลังๆอะมันดี ผลิตความร้อนไปพวกมังกร โอเค วางวางวางไอ้พวกฟ้าเนี่ยแหละ สามตัวมาสามตัวสามตัว โดโดมาแยะไอโดโดมาแยะไอโดโดมาแยะเรียบร้อยเก็บสอง ตัวไหนต่อดี เฮลิคอปเตอร์ต่อไหมเออเฮลิคอปเตอร์ดีกว่า เราต้องวางตอไฟ ต้นไฟ ต้น เอ่อ ต้นอะไรช่างมันเถอะ โอ้เห็ดอลิซาบิ ก้นมันเริ่มเลยวะเฮ้ย โอเคผมน่าจะคำนวณมาดีแล้วแหละ สีธงก็ สู้ผมไม่ได้ แค่นั้นแหละ มาดิ เรียบร้อย เรียบร้อยมากันเป็นฝูงเลย สเปรย์ดูซุงดงดงไม่มี อะไรแบบ โอเค ได้มาละ เอ้า ด่านยี่สิบหกเหรอ เอ้า ไม่ใช่ยี่สิบเจ็ด เอ่อ ช่างมันแล้วกัน ความสามารถก็ที่เห็นเห็นนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะข้ามนะครับ ผมขอข้ามนะ ข้ามด่านยี่สิบแปด โอเคนะ แล้วก็ผมจะไปเล่นยี่สิบเก้าแล้วก็สามสิบด่านด่านบอส ขออนุญาตถ่ายด่านยี่สิบแปดเลยนะ ทุกคนดูนี่นะ คุณอย่าให้ไอ้พวกนี้ตาย การที่มันพวกมันโดนแช่แข็ง มันเรียกตายไปวะ ผมบอกเลย ถ้ามันไม่ได้เรียกว่าตายนะ ผมจะให้พวกมันโดนแช่แข็งเว้ย การแช่แข็งแบบนี้ทำให้พวกมันอะไม่ตายเว้ย เออ เป็นแผนที่ดู ไม่รู้อะ ดีไม่ดีวะ มาเป็นกองทัพแล้วเนี่ยตอนนี้ โอเคขอตัด เฮ้ย ผมมี combo แล้วว่ะ เฮ้ย combo นี้ใช้ได้จริง ถ้า The Hulk ได้หนึ่งตัวนะครับ คุณวางเพียงแค่ไอ้โหมาอะไรกันเยอะแยะวะเนี่ย ไป ออกไป โหอะไรเนี่ย ปาร์ตี้เหรอ ฟับ ไม่ตายด้วยวะผมมี combo ดีๆแล้วเอาไอไอไอตัวเนี่ยไอตัวเนี่ย คู่กับไอไอไอพี่บึ้มผมเนี่ยไอไอพี่บึ้มเนี่ยโคตรดีอะ combo เนี่ยต่อยไปต่อยต่อยต่อยไม่ตาย มันยังไม่ได้โดนน้ำมันมวยหรอกเรียบร้อยแตกก็ไม่ตายว่ะ เรียบร้อย ชนะ แผนแบบนี้นะพอได้อยู่มั้งเงินไม่เหลือเลย เหลือศูนย์บาทเนี่ยดูดิแผนขั้นสุดยอด ผมว่ามันต้องสุดยอดมากแน่เลย ใช่สาเหตุที่ผมพูดเงี้ยเหรอ เพราะว่าผมไม่มีอะไรจะพูด ตัด โอเคมีแค่ธงเดียวซะด้วย เอ้ามันมาแล้ว อันตี ยัด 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 อีกรอบหนึ่ง ยัด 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 เรียบร้อยแตกไปหนึ่ง แตกเถอะ เร็วๆ รีบๆเลย รีบๆแตก โอ้ แตกแล้วที เรียบร้อย อะไรวะเนี่ย ฮะ อย่าบอกโอว่าละ ให้ใช้ แค่นี้ เนี่ยนะ แต่มีผักชีไฟ พริกชี้ฟ้า สิ่งที่เราควรทำคือการวางสองแถว ซึ่งเป็นวิธีที่โง่มาก ใช่ วิธีที่โง่มาก เชื่อผม โง่มาก สิ่งที่ผมควรจะทำคือวางแบบนี้ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะได้เงินเพิ่ม คุณก็เพียงแค่วางต้นทานตะวันใหม่ แล้วก็ใส่เอ แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้าเนี่ยต่อ <coughs> คัดจมูก หายใจไม่ออก รู้สึกป่วย ตายอยู่แล้ว คลิปนี้ก็ยาวเนาะ ยาว ยาวแค่นี้ละ รู้สึกวันนี้น่าจะได้เจอบอสนะ ใช่ วันนี้เราจะได้เจอบอส เอ้ย เงินเช้าว่ะ มาดิ เฮลิคอปเตอร์ รู้สึกจะมีคนตุยแฮะ หายใจไป ยิง ยิงโคตรแม่นเลย มากันแล้ว มาเป็นกองทัพเลย มันไม่มีไอ้มะละกอมาให้เรา เราก็ทำอะไรไม่ได้ ก้มหน้าก้มตายอมรับ ไม่มีมะละกอให้เรา เงินก็ช้าเหลือเกินเนาะ เอามาให้แค่สามดวง เอามาให้แค่สามอันเนี่ยนะ มันให้โบนัสเรามาด้วย โบนัสเพิ่งเลเวลสามเองเนี่ย สามก็เยอะไม่ใช่เหรอวะ เออ มันมีเพื่อนคนหนึ่งเว้ย มันบอกว่าให้ผมทำ challenge เล่นเกมอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องมี challenge ก็คือกติกาก็คือห้ามพูด ถ้าเกิดว่าหยุด เอ้ยไม่ใช่ดิ ต้องพูดไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าหยุดพูดไอเอ่อสักในห้าวิเนี่ย เกไอคลิปจะจบทันที มันก็ดูจะน่าสนใจมากแหละ ก็น่าสนใจอยู่อะแต่ไม่มีเวลาครับ บอกแค่นั้นแหละ ไม่มีเวลา เอื้อวอนัทอันติมาหน่อย อันติยูโนอันติอ่ะ อันติ ขันติ เฮ้ย ไปพูดช่องเขาได้ไง กินไปดิ ตีไป นั่นแหละ ได้เวลาบอส มา บอสเหรอ เอิมบอสก็มาเหอะ โอ้ตื่นเต้นว่ะ อะไรวะเนี่ย อู้มันอะไรกันวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย แมงมดโหวันนี้มีปกคลิปแน่ ปกช้างแมงมดกับไอเฮ้ยทำงี้ได้ไงเนี่ย ปกช้างแมงมดกับไออะไรวะ กับไอเฮลิคอปเตอร์ ได้มีแน่ ไม่นะ ไม่นะ เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวสหาย ยิงทิปทำไมวะ ไม่นะเฮลิคอปเตอร์ ไม่ เรียบร้อยไอ้ไอ้หยุด อย่ายิงไฮด้า โอ้ย โอ้โหประเด็นคือดูเลือดมาดิ อ้าว เสร็จโจรแต่ว่าไม่มีไอ้อะไรวะ ulti แชร์ได้ไหมเนี่ย แชร์ไม่ได้ ตรงไหนดีตรงตรงตรงนี้แล้วกัน หยุดยิงไฮด้าดิ ไอ มาละเคลือบอีกชั้นหนึ่งทำไมวะ หยุดเคลือบฮาคิ เคลือบฮาคิไปถึงไหนวะเนี่ย หวังมีเล่นหลายนาทีแน่เลยวะ โอ้แช่แล้วพืชตายด้วย ยิงมันเข้าไปดี ไอ้นี่ขี้โกง ไม่ ยิง ยิงอะ ยิง ฮีโร่สแนปได้ ยิง เออเออเออ damage แรงๆ เออ นั่นแหละสวย โอเค มันข้ามขั้นไปอีกเลเวลหนึ่งละ มันผุดมาจากไหนวะเนี่ยที่ไอ้เนี่ยนะ มันผุดมาได้ไงวะ จุดที่มันขาดแคลนพวกไอ้พวกเนี้ย เออ ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เลือดมันใกล้หมดแล้ว เลือดมันใกล้หมดแล้ว ตาย ตายทุกที เรียบร้อย กากจังวะ ฮะ นี่เหรอบอส กากวะ ช่างมึงมดพังเลย โอ้คุณ ฆ่าพวกเรา พวกเราฆ่าบอสได้ มันก็ไม่แปลกไอ้สัตว์ โอเค อย่างน้อยก็ได้ปกวะ ปกคลิป เย้เราสู้ช้าง ได้ละ ผมจะตั้งปกชื่อคลิปว่า อ่า บอสที่น่าผิดหวังเหมือนเดิมแล้วกัน ช้างที่น่าผิดหวังแล้วก็เฮลิคอปเตอร์เออ ดูด่านใหม่ดีกว่า โอ้ยด่านใหม่ไปแล้ว ว้าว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 สามสองด่าน เพิ่มมาสองด่าน อะไรเนี่ย เอ้ย กุหลาบ อา เค อี อี ใช่ไหมถ้าจำได้ชื่อเป็นเนี้ย ไปอ่านชื่อมา เท่าที่ตัวเองอ่านออกอะ อา เค อี อี อา เค อี อี ด่านต่อไปเป็นโลกอนาคต เออบายครับ